ตอนที่สี่สิบเจ็ด สวัสดีปีใหม่ เขาจนตกตะลึงอยู่พักหนึ่ง โดยไม่คาดคิดชิงเหอจะถามคำถามเช่นนี้เขาตอบด้วยท่าทีลังเลประธานผู้เอาแต่ใจหนีจากภรรยาตัวน้อยของเขา ชิงเหอขมวดคิ้วประธานคืออะไร คำนี้ยังแปลกมากสำหรับคนต่างด้าว ใครจะรู้ว่าจะหยุดถามฟางจ้านหัวของเขาติดขัดและเกือบจะตอบไม่ได้ดังนั้นเขาจึงต้องอธิบายด้วยความเข้าใจของตัวเอง ก็คุณป้าเป็นคนที่รวยกว่าและมีอาชีพการงาน ชิงเหอเลิกคิ้วคนแบบนี้หายากเหรอ ใช่มันมีเสน่ห์มากฟางจ้านทำได้เพียงตอบอย่างอ่อนแรง ชิงเหอได้เรียนรู้ที่จะอนุมานจากกันและกันคุณอ่านนิยายเรื่องนี้แล้วคุณชอบประธานด้วยหรือเปล่า ฟางจ้านไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะเป็นวิธีคิดเช่นนี้ไม่ผมแค่อ่านนิยายแบบสบายๆแต่ในความเป็นจริงแล้วผู้คนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานและมีเงินควรเป็นที่ชื่นชอบของคนส่วนใหญ่ ชิงเหอครุ่นคิดและถามในที่สุดว่ามีเงินเท่าไหร่ก่อนที่คุณจะรวย ฟางจ้านถูกสอบสวน เดิมทีเขายังคงสะอื้นอยู่เพราะเนื้อเรื่องตอนที่สะเทือนใจในขณะนี้ บรรยากาศอันน่าเศร้าก็หายไปโดยพื้นฐานแล้วเขาเบะปากแล้วพึมพำ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ชิงเหอดูเหมือนจะขดริมฝีปากและยิ้มก็ใช่ ฟางจ้านรู้สึกเขินอายเล็กน้อยคุณล้อเล่นกับผมเหรอ เมื่อชิงเหอเห็นว่าเขากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งและไม่มีความสุขเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปเขาก็พูดว่าแล้วคุณล่ะ ทำไมคุณถึงมีข้อสงสัยเช่นนี้ ฟางจ้านอะไรนะ ฉันไม่คิดว่าจะถือว่าคุณเป็นเพื่อนชิงเหอชี้ให้เห็นปัญหาการเดาเริ่มต้นจากจุดพื้นฐานอะไร ฟางจ้านยังเป็นเด็กที่ไม่สามารถซ่อนสิ่งต่างๆได้เขาพูดว่าเพราะว่าเจียงซานจะไม่สร้างเพื่อนเลยถ้าเขาไม่เปลี่ยนสถานการณ์ของคุณแม้ว่าเขาจะทำมันก็คงจะสนุก ชิงเหอเลิกคิ้วแล้วสถานการณ์ของเขาเป็นยังไงบ้าง ฟางจ้านไม่สามารถบอกได้ เนื่องจากเจียงซานไม่ได้เปิดเผยให้เขาเห็นมากนักเขาจึงอาศัยการคาดเดาของตัวเองในหลายๆเรื่อง ฟางจ้านพูดเบาๆผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ชิงเหอบอกเขาว่าถ้าคุณไม่รู้อะไรเลยทำไมคุณไม่ลองถามเขาดูล่ะ ฟางจ้านไม่ได้ปฏิเสธเขาแต่นอนบนเตียงแล้วกระซิบใส่ไมโครโฟน เพราะเขากังวลว่าอาจได้ยินคำตอบที่เขาไม่อยากได้ยิน ถ้าไม่ถามเราก็อาจจะยังเป็นเพื่อนกันได้เขากลัวที่จะถามมันไม่ใช่ นี่อาจเป็นครั้งแรกในการสนทนาที่เด็กงุ่มง่ามได้รับชัยชนะจากฝ่าบาท หมึกในดวงตาของชิงเหอนั้นลึกมากและชายหนุ่มที่นั่งอยู่ที่โต๊ะก็แตะนิ้วของเขาเล็กน้อย นี่เป็นท่าทางเล็กๆน้อยๆที่เขาจะมีเมื่อเผชิญกับเรื่องยุ่งยากเท่านั้นตอนนี้ชิงเหอรู้สึกลำบากใจเล็กน้อย เรียบง่ายชิงเหอกล่าวว่าบางสิ่งไม่ง่ายอย่างที่คุณเห็นบนพื้นผิวสถานการณ์ของเขาซับซ้อนกว่าที่คุณคิดดังนั้น ไม่เป็นไร การหันหน้าที่น่าเขินอายของชิงเหอถูกขัดจังหวะกลางคันและเสียงของเด็กชายก็นุ่มนวลและอ่อนโยนฉันเข้าใจหมดแล้ว คงจะมีเรื่องยุ่งยากอยู่บ้างใช่ไหมฟางจ้านลุกขึ้นจากเตียงขาเรียวสองข้างให้อยู่ข้างเตียงเขามองดูต้นไม้เครื่องบินในลานด้านนอกหน้าต่าง จริงๆแล้วเขาไม่ได้โง่อย่างที่คุณคิดอ่ะคุณคงเดาได้ว่ามันขนาดไหน ชิงเหอนั่น ฟางจ้านยิ้มเบาๆและพูดว่าผมแค่คิดว่าเขาไม่ควรแบ่งปันปัญหาเหล่านั้นกับคุณดังนั้นคุณจึงไม่บอกผมเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ผมก็โกรธตัวเองเล็กน้อย ผมหลังจากคิดเกี่ยวกับสักพักพี่ใหญ่ก็ช่วยผมได้มากแต่ผมก็แทบไม่ช่วยอะไรคุณเลยถ้าผมคิดแบบนี้ผมจะยิ่งรู้สึกหดหู่มากขึ้นไปอีก อันที่จริงมันค่อนข้างงุ่มง่ามแต่ก็นุ่มนวลในหูของผู้คนอย่างอธิบายไม่ได้ ชิงเหอไม่เคยเป็นคนที่แสดงอารมณ์ออกมาง่ายๆแต่หลังจากฟังคำพูดที่คลุมเครือของฟางจ้านหลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็พูดว่า ทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้น ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพื่อฉันหรอกคุณช่วยฉันไปแล้ว ฟางจ้านตกตะลึงเมื่อได้ยินคำพูดนั้นเขาไม่คาดคิดว่าจะได้รับการยืนยันเช่นนี้เขาลังเลแล้วพูดว่าจริงเหรอ ชิงเหอกล่าวว่าฉันเคยโกหกคุณหรือเปล่า ไม่ ฟางจ้านส่ายหัวหัวใจของเขาค่อยๆแผ่ความอบอุ่นดวงตาของเขาก็สดใสเล็กน้อยและถามว่าแล้วผมช่วยคุณที่ไหน ชิงเหอกล่าวอย่างกระชับมีหลายแห่ง บางคนไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยแค่ต้องอยู่ในที่ที่ตนอยู่ เปรียบเสมือนแสงดาวที่ส่องสว่างถนนให้ผู้สัญจรผ่านไปมาและดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงในมุมที่มืดมน พวกเขาไม่จำเป็นต้องทำอะไรเป็นพิเศษพวกเขาเปล่งประกายมากแล้ว ฟางจ้านมีความสุขจริงเหรอ ชิงเหอตอบว่าใช่ แล้วเราเป็นเพื่อนที่ดีกันจริงๆเหรอในที่สุดฟางจ้านก็ถาม ชิงเหอไม่ตอบการสนทนาทันทีบุคลิกของเขาทำให้เขาให้ความสำคัญกับทุกสิ่งรอบตัวอย่างจริงจัง ในทำนองเดียวกันเนื่องจากบุคลิกและตัวตนของเขาจึงไม่มีอะไรรอบตัวจริงๆดังที่เจียงซานพูด เพื่อนและแม้กระทั่งไม่มีญาติอยู่ข้างๆใครก็ตามที่ผ่านการรับรองสามารถอยู่เคียงข้างเขาได้ถือว่าดีทั้งหมด เขาเป็นคนที่จะให้สิ่งต่างๆมากมายแก่ผู้คนที่ฉันรู้จัก ดังนั้นเขาจึงสามารถทำงานหนักเพื่อความต้องการของแม่และสละบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เป็นไปตามความหวังของพ่อในชีวิตของเขามีคนสำคัญเพียงไม่กี่คนและตอนนี้แทบไม่เหลืออะไรเลย ถ้าเขารู้ที่อยู่ของพลังศักดิ์สิทธิ์ตามลักษณะของเขาเขาอาจจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อค้นหามันกลับมาไม่ว่ายังไงก็ตามเขาไม่เคยเป็นคนใจอ่อนเลย แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้ดำเนินการใดๆเพราะไม่ต้องการทำร้ายฟางจ้าน แม้ว่าราคาจะทำร้ายตัวเองแต่เขาอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ ใช่เขาบอกว่าเป็นเพื่อนที่ดี ฟางจ้านรู้สึกโล่งใจและยิ้มเขายังไม่รู้เรื่องพวกนี้แต่พูดด้วยความคาดหวังเต็มเปี่ยมว่าเยี่ยมมากฉันมีความสุขมากเราจะเป็นเพื่อนที่ดีไปตลอดชีวิต ตลอดชีวิต ชีวิตนั้นยาวนานและมีตัวแปรมากมายมีใครเต็มใจทำสัญญาที่ห่างไกลเช่นนี้จริงๆไหม ชิงเหอมีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอเขาไม่เชื่อในคำสัญญาที่แปรผันเช่นนี้แต่ในขณะนี้เขาตอบว่าตกลง บางทีหลายๆคนอาจจะรู้เรื่องนี้ความเสี่ยงในชีวิตมีมากเกินไปพวกเขาจะไม่มีวันไปมีมันตลอดชีวิต แต่พวกเขายังคงมีความหวังพวกเขาต้องการใช้ข้อตกลงเพื่อสร้างจินตนาการที่สวยงามให้แก่กันชิงเหอรู้สึกเช่นนี้ในช่วงครึ่งแรกของชีวิตมันไร้สาระ แต่ตอนนี้เขามีส่วนร่วมอย่างลึกซึ้งแต่เขาเข้าใจนิดหน่อยชีวิตยังมีชีวิตอยู่และหากถนนข้างหน้ายาวและยากลำบากเกินไปก็ดูเหมือนว่าจะดีที่ได้สนุกสนานต่อหน้าเขาทันเวลา ครึ่งเดือนต่อมา เป็นเทศกาลสองคืนประจำปีของแลนสตาร์วันนี้เป็นวันเคร่งขรึมที่สุดของแลนสตาร์ทุกปีความสำคัญของมันเทียบได้กับเทศกาลฤดูใบไม้ผลิของจีนในวันนี้ของทุกปีองค์ราชาจะทรงนำเจ้านายของพระอางอไปสักการะบรรพบุรุษและสักการะเทพเจ้าตอนเย็นงานเลี้ยงวันชาติจะคึกคักมากรายได้ปีนี้ดีและงานเลี้ยงก็คึกคักมากเช่นกัน ในวันดังกล่าวรัฐมนตรีของศาลก็สามารถพาครอบครัวเข้ามาในบ้านได้เช่นกันพระราชวังแห่งนี้เป็นที่รู้จักในฐานะสถานที่รวบรวมพลังทางจิตวิญญาณมันเป็นยูโทเปียในจินตนาการของแลนสตาร์หลายคนมาโดยตลอดดังนั้นในจัตุรัสขนาดใหญ่ ผู้หญิงและเด็กจึงสวมมันบนใบหน้ารอยยิ้มดูมีชีวิตชีวามาก ชิงเหอนั่งบนเก้าอี้ข้างสวนเพื่อทานอาหารและเสียงหัวเราะที่ดังอยู่ไม่ไกลก็ดังมาเป็นครั้งคราว แม่ครับแม่มันน่าอร่อยจังเลย ลูกช้าลงหน่อยแล้วอย่าล้ม แม่ครับวันนี้เราจะกลับบ้านวันไหนครับ แม่พาลูกไปและพ่อก็เป็นผู้นำทั้งครอบครัว ฉากที่มีความสุขและกลมกลืนกันนั้นอบอุ่นและกลมกลืนกัน มีเด็กคนหนึ่งเดินมาใกล้ๆเห็นชายหนุ่มสวมหน้ากากนั่งอยู่ตรงนั้นเขาเริ่มเดินเข้าไปแล้วพูดว่าทำไมพี่ชายของเขาถึงสวมหน้ากากปิดหน้าล่ะ ชิงเหอเหลือบมองเขาอย่างเสแสร้งและพูดอย่างเงียบๆเพราะมันน่าเกลียด แต่พี่ชายของฉันหน้าตาดีมากเด็กมองดูใบหน้าหล่อเหลาของชิงเฉอที่อยู่อีกด้านหนึ่งแล้วยิ้มเป็นคนที่ดูดีที่สุดที่ฉันเคยเห็นมา ชิงเหอจริงเหรอ ชิงเหอส่ายหัวอย่างไม่คาดคิดไม่มีอะไร แม่ลากลูกแล้วจากไปในไม่ช้างานปาร์ตี้ยังคงมีชีวิตชีวามากแต่ไม่มีร่องรอยของความตื่นเต้นให้กับวัยรุ่นเลยยิ่งสภาพแวดล้อมมีชีวิตชีวามากขึ้นเท่าใด ชิงเหอก็ยิ่งรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้นเท่านั้นการจุดพลุอกไม้ไฟและคำพูดที่ใกล้ชิดเหล่านั้นไม่ใช่ของเขา ในเวลานี้ของปีที่แล้วแม่ของเขายังคงลากเขาไปรอบๆเพื่อผูกมิตรกับรัฐมนตรีและในปีนี้ก็เหลือเพียงตัวฉันเองเท่านั้น เสียงของเจ้าชายดังมาไม่ไกลทำไมน้องสามถึงอยู่ที่นี่ล่ะไม่ไปเล่นที่ศูนย์ด้วยกันเหรอ ชิงเหอเหลือบมองเขาและเห็นรอยยิ้มที่ชั่วร้ายในสายตาของเจ้าชายจึงวางไวน์ผลไม้ในมือลงแล้วพูดอย่างเงียบๆไม่ชั้นเลยวัยแห่งความสนุกสนานไปแล้วถ้าพี่ชายต้องการก็ไปเลย เมื่อเจ้าชายตัวแข็งรอยยิ้มอันโกรธเกรี้ยวของเขาก็หายไป นี่เป็นธรรมเนียมของแลนสตาร์ในช่วงเช้าของเทศกาลจำเป็นต้องทานอาหารกับญาติญาติซึ่งหมายความว่าในปีหน้าจะมีการเริ่มต้นใหม่ ในปีที่แล้วแม้ว่าองค์ราชาจะไม่มาแต่ชิงเหอก็สามารถร่วมรับประทานอาหารกับนางสนมหลานได้ แต่ในปีนี้ดูเหมือนว่าทุกคนยังคงมีจุดหมายปลายทางมีเพียงเขาเท่านั้นที่อยู่คนเดียว และเจ้าชายก็ถือได้ว่าเข้าใจประเด็นนี้และตอกย้ำความเจ็บปวดของผู้คนอย่างหนัก ชิงเหอวางแก้วไวน์ลงด้วยท่าทีหุนหันพลันแล่นโดยไม่แสดงสีหน้าใดๆและพูดเบาๆฉันอิ่มแล้วถ้ายังกินตอนกลางคืนได้นะพี่ชายโปรดกินแทนฉันด้วย นี่พูดถึงถังข้าวคนไม่ใช่เหรอ ใบหน้าของเจ้าชายเปลี่ยนไปและเขาหัวเราะด้วยความโกรธน้องชายองค์ที่สามจะอิ่มหลังจากกินสิ่งเหล่านี้มัน อ่อนแอจริงๆเป็นการดีที่จะกลับไปตั้งแต่เช้าตรู่และฝึกฝนให้ดีนะ ขอบคุณครับพี่ที่เป็นห่วงชิงเหอเลิกคิ้วมองดูเขา พี่ชายก็ควรให้ความสำคัญกับการบาดเจ็บที่เกิดจากการกินมากเกินไป ชิงหวังองค์ชายโตรู้สึกว่าเขาอาจเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบไปสิบปีได้หากพูดกับเขาอีกสองสามคำตั้งแต่เขายังเป็นเด็กเขาไม่สามารถพูดถึงชิงเหอได้ในขณะนี้ในที่สุดเขาก็ไม่เบื่อและจากไป หลังจากที่เขาจากไปชิงเหอก็ยืนขึ้นเช่นกันเขามาทานอาหารเย็นนี้เพื่อเป็นเพียงพิธีการในเวลานี้เขารู้สึกเหนื่อยเล็กน้อยจึงลุกขึ้นกลับวัง วันนี้เป็นวันตรุษจีนเขาเอามันกลับบ้านเพื่อช่วยญาติของเขาและสาวๆในวังตัวน้อยคนอื่นๆก็ถือโอกาสไปงานเลี้ยงเพื่อเล่นดังนั้นในเวลานี้พระราชวังจึงสว่างไสวด้วยไฟเพียงสองดวงเท่านั้นซึ่งดูเงียบและเหงาเล็กน้อย ชิงเหอยืนเงียบๆที่ทางเข้าห้องโถงสักพักดวงตาของฉันมืดมัวหลังของเขาถูกแสงไฟดึงไว้ยาวมาก โดยที่ชายหนุ่มยืนอยู่เพียงลำพังด้านหลังของเขาคือแสงสว่างของจัตุรัสที่อยู่ไม่ไกล และด้านหน้าของเขาว่างเปล่าในวังอันโดดเดี่ยว บางทีทุกอย่างดูเหมือนจะถูกจัดวางเขาต้องปรับตัวให้เข้ากับความเหงาเพราะไม่มีใครอยู่กับเขาตลอดไป ติ๊ง ข้อมูลแจ้งดังขึ้นดึงดูดความสนใจของชิงเหอ ฉันเปิดข้อความและเห็นข้อความจากฟางจ้านคุณหลับแล้วหรือยัง ชิงเหอไปที่เตียงแล้วนั่งลงเขาเปิดกล่องกลไกเพื่อประกอบอาวุธปืนนี่เป็นเกมเล็กๆที่เขามักจะเล่นเมื่อเขาอารมณ์เสีย เขาจะตอบว่ายัง ฟางจ้านพูดว่าเยี่ยมมากผมจะส่งของบางอย่างให้คุณ ชิงเหอรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยแต่ก็ยังเห็นด้วย หลังจากนั้นไม่นานแผ่นเกี๊ยวนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนโต๊ะบางตัวก็กลมและน่ารักมาก บางตัวก็มีรูปร่างแปลกๆและถูกปั้นเป็นแท่งทองคำน่าเกลียดและเกี๊ยวมีกลิ่นหอมจางๆทำให้ดูเหมือนสุกใหม่ๆชิงเหอถามว่านี่คืออะไร มันคือเกี๊ยวฟางจ้านเรียกด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นเล็กน้อยเรากำลังฉลองปีใหม่ที่นี่เฉพาะคืนนี้เท่านั้น ชิงเหอเหลือบมองคนที่น่าเกลียดแล้วพูดว่าบอกฉันได้ไหมว่ามันคืออะไร ฟางจ้านยิ้มและพูดว่า บางส่วนมีเหรียญอยู่ในนั้นถ้าคุณกินได้คุณจะโชคดีในปีหน้าให้ตายเถอะผมยังไม่ได้กินเลย เดิมทีชิงเหอรู้สึกหดหู่เมื่อเขาได้ยินคำอธิบายของฟางจ้านสีหน้าของเขาก็ผ่อนคลายลงมากโดยไม่รู้ตัว โอ้ใช่แล้วรอสักครู่ฟางจ้านดูเหมือนจะวิ่งเหยาะๆลงไปชั้นล่างและเปลี่ยนไปใช้โหมดวิดีโอ สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าชิงเหอคือลานเล็กๆที่สะดวกสบายมาก โดยมีคนสองคนยืนอยู่ไม่ไกลนัก เมื่อหนึ่งในนั้นเห็นเขามาเขาก็บ่นว่าช้าแค่ไหนฟางจ้านบอกว่าเขาสามารถเริ่มต้นได้ แล้ว แม้ว่าประกายไฟจะสว่างขึ้นในคืนอันเงียบสงบดอกไม้ไฟที่แต่เดิมอยู่บนพื้นก็ลอยสูงขึ้นไปถึงท้องฟ้าระเบิดเป็นดอกไม้ไฟสีสันสดใส ฟางจ้านอุทานว้าว ดอกไม้ไฟเบ่งบานบนหน้าจอสวยงามมากแต่เมื่อเปรียบเทียบกับฟีนิกซ์เพลิงที่แสดงบนท้องฟ้าในพระราชวัง และผีที่สวยงามซึ่งควบคุมโดยนักบวชนักเล่นกลลวงตาก็ยังแย่กว่าเล็กน้อย ฟางจ้านพูดกับชิงเหอว่าผมแอบเอากระแสน้ำเล็กๆสองอันมาด้วย ชิงเหอเห็นเขาวางโทรศัพท์มือถือไว้ข้างๆจากนั้นจึงจุดไฟแช็กแท่งพลุสีแดง ทันใดนั้นดอกไม้ไฟสีเล็กๆก็สว่างขึ้นในมือของฟางจ้านเขาถือมันไว้เป็นวงกลมและมันก็งดงามมากในคืนที่มืดมิด ด้วยใบหน้าขาวของชายหนุ่มเขามองไปด้านข้างแล้วยิ้มให้กล้องดูดีไหม การจ้องมองของชิงเหอจ้องมองไปที่หน้าจอโดยไม่ขยับเขามองมันสักพักและมีรอยยิ้มที่ไม่ได้ยินในน้ำเสียงของเขามันดูดี ผมคิดเหมือนกันฟางจ้านมีความสุขมากเขาพาชิงเหอไปแนะนำดอกไม้ไฟเล็กๆต่างๆและพาเขาไปที่ห้องครัวเพื่อซื้อเนื้อเสียบไม้ทอด สองสาม ชิ้นจากเซินเหมิน เหมือนกับที่เด็กมักจะหยิบมันมาอาหารอร่อยบางอย่างที่บ้านถูกแบ่งปันกับเพื่อนๆและแอบยัดไส้ชิงเหอ เมื่อระฆังดังตอนเที่ยงคืนดอกไม้ไฟจำนวนมากก็ถูกจุดไว้นอกหน้าต่าง ฟางจ้านหันหน้าไปทางด้านข้างของกล้องแล้วพูดว่าสวัสดีปีใหม่ เขาไม่เคยถามว่าทำไมชิงเหอถึงไม่อยู่กับครอบครัวของเขาตั้งแต่ต้นจนจบ และเขาก็ไม่ถามว่าทำไมวันนี้ชิงเหอถึงไม่นอนดึกนักและเขาก็ไม่ถามด้วยซ้ำว่าทำไมวันนี้เสียงของชิงเหอถึงฟังดูเบาไปหน่อย เขาแค่พาชิงเหอไปรอบๆและเสียงพูดพล่อยๆก็ขับไล่ความรกร้างออกไป ชิงเหอแซงทำเป็นริมฝีปากบางสวัสดีปีใหม่ ว้าวนี่เป็นปีใหม่แรกที่เราได้ใช้เวลาร่วมกันฟางจ้านยืนอยู่ข้างเตียงและมองดูดอกไม้ไฟด้านนอกเขากระซิบว่า พี่ใหญ่ขอบคุณที่อยู่กับผมในปีนี้คุณเป็นคนที่ดีที่สุดของผม คุณจะมาที่นี่ในปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ไหม ในด้านการสื่อสารชิงเหอหยิบเกี๊ยวขึ้นมา เขากัดเหรียญด้วยเสียงกระซิบและปากของฟางจ้านก็แสดงถึงความโชคดีในปีที่กำลังจะมาถึง ชิงเหออาเจียนออกมาเล็กน้อยอย่างทำอะไรไม่ถูกความตื่นเต้นที่อยู่ไม่ไกลจากพระราชวังค่อยๆหายไป ผู้คนจากไปแล้วพระราชวังที่เต็มไปด้วยภาพลวงตาที่เจริญรุ่งเรืองค่อยๆกลับมาถูกทิ้งร้างทีละคนแต่ด้านที่เรียบง่ายและโง่เขลายังคงมีชีวิตชีวามาก ผ่านกระจกหน้าจอและดอกไม้ไฟอันงดงามด้านหลังเมื่อความคึกคักถอยกลับไปเขายังคงยืนอยู่ตรงนั้นอยู่ข้างๆข้างเขา ใช่ทุกคำสัญญาที่ทำโดยเด็กชายผู้ได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้านั้นประทับอยู่ในชีวิตของเขาและจะต้องไม่ละเมิด เขาบอกว่าถ้าไม่มีอุบัติเหตุฉันจะไป ฟางจ้านยิ้มถ้าอย่างนั้นเป็นการนัดหมายที่ดีแล้วนะ ตกลงแล้วนะ จบตอนที่สี่สิบเจ็ด